อารมณ์ค้างแล้วพี่น้องค่อยว่าแล้ววะ อารมณ์ค้างแล้วพี่น้องเอ้ยคือไปได้ที่ทีมงานมาเนี่ย เอาไปน้ำพันอยู่บ่ครับบ่ต้องไปดอกไปช่วยรับทีมงานก่อน
ชิ้น
แม่อยู่ใต้ร่ม
เป็นแบบปาน
หอมปลาย่าง มาเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้ะ
บุฟเฟ่ต์กินผักได้มื้อนี้อาหารจานเดียวบุฟเฟ่ต์กินแบบบุฟเฟ่ต์เด้อข้าวปุ้นมื้อนี้เฮาบ่แม่นซิมแม่นบ่กินต่อเลยแม่นบ่แซ่บบ่ แซ่บ
จ้าแม่น้องมันกินจ้ะ มื้อนี้มีแต่ผู้งามๆพี่น้อง จุนพูนอยู่
มาบุญ มาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
จุนพูนอยู่พี่น้องแต่ละคน
เฮ็ดต้น ดอกเงินต้นผักมาเด้อจ้ะ
ต้นผักป่าต้นดอกเงินจ้ะ
มาบุญนำกันเด้อจ้ะปีซอยน้อง จ้างครูสอนน้อง
จ้างครูสอน
พี่ซอยเออพี่ซอยน้อง ซอยน้อง พี่ซอยน้อง
ผักป่าโรงเรียนจ้างครูสอนน้องโครงการ
พี่
จ้างครูสอน
มาซอยน้องเด้อเด้อน้องๆบ่มีเงินเอาไม่อยากบังไฟน่ะ
เอาแม่นยังล่ะพี่น้อง โอ้
เอาแล้ว
วงไฟขึ้นแล้วเอาสาวลำวงมาเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง ได้ขันน้ำอบน้ำหอมครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครับก็สิเดินทางมารอบตำบลเสียโกครับพี่น้องนี่น้ำหอมครับพี่น้องนี่
ดนตรีเป็น
น้ำหอม
มาเด้อ
ตะหย่อนใจ
หัวจะไปย้อนใจเอิ้น
จ้ะมาส่งหลวงปู่น้ำกันเด้อจ้ะ
พระเด้อล่ะ
คุณเด้
น่ะ อารมณ์ค้างแล้วพี่น้องค่อยว่าแล้ววะ
มาเด้อพี่น้อง
มาเอาบุญ
ฮะ
เอ้ยมาบุญสงกรานต์
น้ำกันเด้อจ้ะมาเอาบุญน้ำกันสงกรานต์
อารมณ์ค้างแล้วพี่น้องเอ้ยคือไปได้ที่ทีมงานมาเนี่ย
สงพระนี่โอ้เดี๋ยว
มันมันจังก็อันกินบีเด้อค่อยว่าอยู่นี่
เอามันมาได้สงวงเนาะอันนี้สงพระ
เออ เอารอรอสักครู่รอสักครู่ครับส่วนอารมณ์กำลังค้างครับทีมงานครับพี่น้อง
พานี่ตัวเนาะ
อ่าครับพี่น้องครับกำลังเตรียมทางครับพี่น้องขณะนี้เพิ่นเดินทางมาฮอด กลางทรงแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เอาเตรียมครับพี่น้องประกัน ปลาทั่วมียนคือคักแน่เขามูแต่มีข้าวหมายนี่สถานฟ้าเนี่ย โอ้น้ำหอมตี เป็นหยังเนี่ยไม่เงี้ยนี่ แป้งฮื้อหรือว่าเขามินแป้งล้วนนั่นบ่
ไปหาอันเขามินหา
น้องแพ้น้องแพ้มีแก้วหน่อยบ่อยู่เฮียนน่าน่ายืมเนี่ย
เป็นหยังเจ้า ที่วันนี้มาเปีกอะ
นี่เราดอกไม้นี่เราคิดรถ
อ่ะกำลังมาครับพี่น้อง
พอไปนั่งหันนี่พอเอา
พี่น้องเพิ่นก็เดินทางมาฮอดแล้วครับนี่
หน่อยเอามันเบิดก่อน
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับเสียง
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วเด้อครับบาดนี้
รถประชาสัมพันธ์ จากองค์การบริหารส่วนตำบลสะโกครับ
พูดมาแล้วครับพี่น้อง
ซึ่งมื้อนี้เป็นมือปีใหม่ของพวกเฮาครับวันสงกรานต์
มาแล้วครับพี่น้องครับ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลครับเพิ่นได้จัดริ้วขบวน
มาฮอดแล้ว
เพื่อพี่น้องได้มาขอพรนะครับ รถคันแรกที่ ออกนาก็เป็นรถขบวนของอ่ารูปเหมือนหลวงปู่พระครูสุนทรสาธกิจนะครับเพื่อให้พี่น้องของเรา ได้สักการะกับรดน้ำขอพรนะครับให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแรงตลอด
คันที่สองครับพี่น้อง ทีมงานครับพี่น้อง
ปีนะครับ อ่ารถถัดไปก็เป็นรถอ่าพระเดชพระคุณอาจารย์นะครับอ่าผสมเป็น จากวัดจันกลางนะครับว่าเป็นทางพระครูสุธรรมนิมิตนะครับเจ้าคณะตำบลเขต
นี่โอ้หลวงพ่อใหญ่บ้านเฮาตัวครับนี่
สองของเจ้าโก้นะครับ
นี่ครับหลวงพ่อใหญ่บ้านเฮาครับพี่น้อง
ท่านพระครูสุธรรมรัตนธรนะครับรองเจ้าคณะตำบลเขต
นะครับโอ้หลายคันครับพี่น้องคุณครับกำลังลั่นรวยๆออกมาครับคุณ
หนึ่ง นะครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่หลายรูปนะครับ
ครับพี่น้องครับ
พร้อมทั้งหลวงปู่ของ บ้านดงน้อยของเรานะครับ ที่ทาง
หลวงพ่อใหญ่บ้านเฮาครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าโก้ได้จัดขึ้นความนั้นรถถัดไปก็เป็นรถของ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ นิมิตหมายที่ดีนะครับ
พ่อคุยอีสานดงน้อย
ทางองค์การ
ครับ ก่อนขยับขยายเข้ามาเรื่อยๆเด้อครับวันนี้ กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับพี่น้อง แต่ว่าโดนๆมีเท่านึงครับพี่น้องครับ โดนมาทีนึงครับพี่น้อง เจ้าคณะตำบลเอ็ดโกครับพี่น้องจัดอลังการยิ่งใหญ่เลยครับมื้อนี้ หารถแห่มาเรื่อยๆครับพี่น้องพระสงฆ์องค์เจ้าพระเจ้าครับ ความหนาแข็งตากันดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องสามคันครับกำลังลั่งไหลกันครับมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ มากหนาหลายตาครับพี่น้อง พี่น้องครับ ครับ ครับพี่น้อง เอาไปน้ำพันอยู่บ่ครับบ่ต้องไปดอกไปอยู่น้ำทีมงานก่อน เอาไปนี่ละไปนี่ละ โอ้นี่ละครับพี่น้องครับวันนี้ อ่า
อยู่เย็นเป็นสุขสุผู้สุคนเด้อจ้ะ
ครับ
ทั้งทีมงานทั้งพี่น้องมา พระหลวงปู่นำกันนี่ล่ะ
เฮ็ดต้นดอกเงินกันแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้หลวงปู่เพิ่น ผ่านมาก็พากันสงหลวงปู่ได้ บุญอยู่เย็นเป็นสุขแล้วบัดนี้มาเฮ็ดแนวกิน แม่น้องไผ่
แกงปลาย่างจ้ะ
แม่น้องไผ่ได้ปลาย่างมาแกง
คือเก่า ข้าวปุ้นนี่สิใส่ข้าวปุ้นแห้งจ้ะ
อันละแซ่บ
มาแตะปุ้น
มาแต่เมืองลาวมันว่านั่นละแซ่บ
กำลังต้มน้ำจ้ะสิลวก
น้ำก็กำลังเดือด เดี๋ยวให้แม่น้องไผ่ลวกข้าวปุ้นก่อนแม่น้องไผ่ มื้อหนึ่งแม่ตู้ลวกบ่ บ่สุก ปาดที่สองอัน ย่านบ่สุกบัดเฮ็ดโดนโพดแหม เดี๋ยวบัดนี้แม่น้องไผ่เป็นผู้ลวกมื้อนี้ แม่น้องไผ่
ตำนี้ก็ได้บ่หน่อยเด้อ
ลวกแล้วก็เฮ็ดติ้วคือจัง
ถุง ถุงนี่เฮาไปเย็บหูเฮ็ดถุงผ้าก็ได้
เฮ็ดเป้ เฮ็ดเป้ไผ่ มีประโยชน์อีกเอาให้แม่น้องไผ่ ลวกข้าวปุ้นก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่ตู่ไปหาฟืนหน่อยมาทุ่มไฟขึ้นให้จักหน่อยกันมันล่ม พี่น้องผู้ใดอยากกันท่าน อยากต่อยอด โอนเข้าบัญชีกลางได้เด้อจ้ะผู้ใดอยากทำบุญห้าบาทสิบบาทได้หมด
โอนได้ตลอดจ้ะ
งานห้าบาทสิบบาท ยี่สิบบาทแล้วแต่ศรัทธาของเฮาจะทำบุญ เออเพิ่นก็ถือ
คิว อาร์ โค้ดนั่นล่ะ
อืม
อันมาทางนี้ก็ลวกแล้วนะพี่น้อง เอาเสียกับปุ่นอัน กับปุ่นมาตานพุ่นละ บ้านเบ้าแอพุ่นละ เบ้าแอลูกน้ำโขง
ฝาดที่
ปุ่นแม่น้องไฟ ซื้อมาจากเมืองนอก <laughs> กับปุ่น
เมืองลาวแม่นบ่
ซื้ออันนั้นมาให้อยู่เด้แม่น้องไอ้ยังบ่มาเฮ็ดจัก
อย่างอ๋อสาหร่ายอะนะ มันบ่ทันได้เวลาเนาะ
อีแม่ว่าเอามันกินดิบได้บ่จักจะกินได้บ่ได้
เฮ็ดใส่หยังหยัง สลาย
ทอดกินกับตำบักหุ่งกิน้
โอ
เล่นก็ได้
เดี๋ยวมันก็สิค่อยมีไปละเนาะยาเนาะมีเมนูไปละ มื้อนี้เอากินข้าวปุ้นไปก่อน
ข้าวปุ้นก่อน
ลวกแล้วก็ไปแช่น้ำ
ม่วนว่าเดี๋ยวมากินเล่นสาหร่ายนั่น
โอ้ อ่ามันคือสาหร่ายกรอบนี่มันต้องลวกก่อนติเออมันต้อง
ทอด
ทอด อ๋อเอา
ทอด
กินข้าวปุ้นก่อนพี่น้องพ่อเอาไป มันใส่เลยตัว โอ้บ่ทันพ่อหยาอีกจังหน่อยก่อน
พริกล่อเราเด่น
อันนี้เฮาเอาไปแช่น้ำ
ไป ใส่น้ำ
เอาไปล้างน้ำพี่ดอก
ล้างน้ำออกไปก่อน
พี่น้อง นี่จับจีบเด้บัดนี้
ข้าวปุ้นเพิ่นก็เป็นเส้นดี
เป็นจับเฮ็ดเป็นจับเนาะ
ดีพี่น้อง เป็นเส้นดีคัก
นี่ล่ะเส้นน้อยๆจั่งซี้ล่ะแซ่บเนาะ
โอ้ ย ยาวๆเส้นน้อยๆบ่มีกาบ
แต่ว่าบางบางคนเพิ่นก็
เหนียวนุ่มมันเข้าน้ำยาแหม
มัก เส้นใหญ่
มันเข้าน้ำยาแหม
บางคนก็มักเส้นน้อย
พี่น้อง น้องไอ้มักเส้นน้อยๆเข้าน้ำยา
แม่นอยู่ น้อยน้อยขาวขาว
อืม
นี่ล่ะเข้าน้ำยาไว
เป็นเส้นดีคักข้าวปุ้นเพิ่นก็ได้
แซ่บ เนาะ
ทางพุ่นเขาเจ้าสิเอาไว้ลวกใส่แจ่วใส่ผักกินซื่อซื่อ
อืม
โอ้ตำแจ่วแม่นบ่
ที่ย่ามาเฮ็ดให้กินตอนนั้นน่ะ
อืม
แม่น
แซ่บเดะเนาะ
เพิ่นตำแจ่ว
ตำบักพริกตำแจ่ว อั่น คนซื่อซื่อพากันแซ่บหลายซะเดะ
เพิ่นบ่ได้มาแกงคือเฮาเด้เพิ่นบ่ได้มาแกงคือเฮา
เพิ่นเฮ็ดละมา
อา
ยากเด้ทางนั้น้ เพิ่นตำแจ่วแล้วก็ลวกผัก แล้วก็ปรุงติแม่น
เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะย่า
ข้าวปุ้นร้อน
ข้าวปุ้นฮ้อน
ข้าวปุ้นร้อน อ๋อ
โอ้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
งวดนั้นเรามาเฮ็ดกินก็แซ่บอยู่เดะเนาะ
ยาก เฮาว่าซั่นซั่วสิหาเคียงแล้วเนาะเคียง
อื ม มันก็แซ่บไปคนละอย่างแหม
เคียงเนาะ แม่น
อ่า ตำเครื่องก่อนพี่น้อง
ใส่เคียงเฮาจั่งแล้ว
นี่พี่น้อง โอ้ย สมาผู้ดีผู้งามคักแท
ถาดบักให้ญ่
ป๊าด
พี่น้อง
ว่าสิว่าคือผู้เฮ็ดว่าสิว่า
เอาน้ำเรา
คือผู้เฮ็ดนี่ล่ะดี
น้ำเราเดือดแล้วสิเอาเครื่องแกง
จูนพูนอยู่ <laughs> จูนพูนอยู่
บ่ดีก็ได้ จูนพูนอยู่เนี่ย ขาวจูนพูนอยู่
เฮ้ ย เอาเอา
พี่น้อง
ทางพู้นก็สิลงแล้วพี่น้อง เครื่องแกงเราลงหม้อแล้วเด้อจ้าพู้น
เครื่องแกงลงจ้ะ แกงเราตำสดเลยมื้อนี้
อืม ตำสด สูตรเมืองเลยติย่า
สูตรใหม่
สูตรใหม่
สูตรสะดวกสบาย
สูตรบ่าวแอติ
สูตรแบบรวดเร็วหิวข้าว
ปลานี่เราก็สิ อั่น เฮ็ดเป็นตอนเลยจ้ะรอบนี้
มื้อเฮ็ด
บ่ตำแม่นบ่
สูตรสะดวกสบาย สูตรเร็ว
บ่ตำ
เอากิน
สูตรโบราณ
อืม
ถือกินปลาย่างซื่อซื่อก็แซ่บดอก
แม่น สูตรโบราณนี่
อาๆ
ลูกชิ้นใหญ่ก็มีอยู่เฮ็ดแต่พอใหญ่ติ
เฮ็ดแต่ผัวใหญ่
แต่ว่าสูตรทันสมัยก็สิมีอีกอยู่ลูกชิ้น
แม่นไปหามาไว้ อืม
โอ้เครื่องแกงเราหอมแล้วจ้ะปลาย่างเราลงบัดนี้
ปลาย่างเราลงไปบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยโดดโดดโดด
มื้ย เน้นเน้นเลยปลาย่าง โอ้ ใบเตาลงก็หอมแล้วหั้นน่ะ เอา
ปลาแดกลงจ้ะ
ปลาแดกพ่อน้อยจ้าพี่น้อง เอาลงไปจุกๆ สองทัพพี
สองทัพพีจ้ะ
เอาพี่น้อง
ชูรสจ้ะ
ผงชูรส ปลา พี่น้อง
โอ้ โอ้
เกลือบ่น่ะ
พี่น้อง โอ้ ข้อยก็เป็นไป
เลาหิวข้าวแรงติพี่น้อง อันนี้จั่งเกลือแท้เนาะ
เกลือ
<laughs>
ใครแต่ว่าหลงเว้าไปแนวอื่น
เอาพี่น้อง บัดนี้ลูกชิ้นบัด
ลง
ชิ้น เอา เอาพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
สุดท้ายแล้วติย่า
มีแต่ตอนเด้มื้อนี้
หอมคักหอมแหน่อยู่ใต้ลม
แกงแบบบ้านๆ
หอมปลาย่างคัก ลูกโดด
หอมมาลง
ต้นหอม ใส่ต้นหอม บ่ทันมานั่นบ่
ต้นหอมบ่ทันมาจ้ะ ไปซื้ออยู่
เจ็บ
หอมเราก็เก็บอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
นี่ล่ะหอมจ้ะ
ดอกมันใส่ได้บ่หยา
บ่ ย่าบ่เคยใส่
ติ ก็สิบ่ดีอยู่ติซั้นเนาะ เราไปผัด
อั่น ดอกมันนี่เอาไปผัด
ก็แซ่บ
ผัดใส่หมูใส่หยังก็แซ่บ
ผัดแซ่บ ลวกก็แซ่บเนาะ เวลาเราปลูกผักสวนครัวไว้พี่น้อง
ไป ใส่ส่ำนี้ล่ะ
ให้มันมีผักอันนั้นแหน่นี่แหน่ มีซุอย่าง
อ่า
หอมลงไป
หอมเราลงจ้ะ
แล้วแล้วบัดนี้
ซิมจักหน่อยก่อนรสชาติ
ซิม
ต้องเอาข้นข้นจักหน่อย เพราะว่าเวลาเราไปใส่ข้าวปุ้นมันสิ คันเค็มอยู่นี่ไปจางอยู่พู้นจ้ะ นัวแล้วพี่น้องไป
พอดีเลยแม่นบ่ มาเด้อพี่น้องหอมห่วยๆล่ะ
หาใบไม้ก่อน
โอ้ หอมคักหอมแน่พี่น้องป๊าดปลาย่างเน้นๆเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้า
แล้วล่ะเด้อจ้ะ แกงปลาย่างเฮาป๊าด
เพิ่นเห็นหูรถบ่ล่ะ
ซ้ำใหญ่ๆเลยบัดนี้เอ้า ข้าวปุ้นเฮาก็ถาดใหญ่ๆเต็มถาด ผักเฮาสามถาดจ้ะ ป๊าดผักแหม สามถาดใหญ่ๆ
คักอีหลีเดะเนาะ
อืมข้าวปุ้นก็ซ้ำบักใหญ่เอ้า
กินข้าวปุ้นก็ต้องจั่งซี้ล่ะ ผักหลายหลาย
แม่นอยู่หยา
อืม บุฟเฟต์เฮามื้อนี้
ปลานะ
ซิมมันกันนะป้าผิดป๊า
ปลาปลา
ด <laughs> มื้อนี้เอาแบบซ้ำเลยเด้มื้อนี้บุฟเฟต์กินผักเด้มื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาหารจานเดียว
เอาอันนี้ จั่งค่อยซดปลาทีหลัง
อืม
อาหารชามเดียวซั้น
อืมอาหารซ้ำเดียว
อืม
บุฟเฟต์ผักพร้อม
กันนะ
บุฟเฟต์กินแบบบุฟเฟต์เด้อข้าวปุ้นมื้อนี้เฮา
ตาแซ่บจ้ะ อืมเส้นน้อยๆ
อืม
เป็นหยังมาพี่เป็นหยังฮ้อนเด้อหยา
อืม
อืม
มันก็ปรุงเดะ
เป็นจั่งใด
บ่ซิมได้กินอีหลีปานนี้อืม
<laughs> บ่แม่นซิมแม่นบ่กินต่อเลยแม่นบ่
อืม อืม
อื้อเอาเลย แซ่บบ่
จ้าแซ่บ มาเด้อ
มา
มาเด้อจ้าพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้อง
แฟนคลับซุหม้องซุบ่อนนั่นล่ะมา อันพากันเฮ็ดต้นดอกเงินแล้วแล้วเอาบุญแล้วแล้วก็มากิน
เอาบุญ
กินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
อืม เอาบุญกินข้าวปุ้นนำกันบัดนี้
มานี่กิน
กับสะระแหน่งามงาม
เป็นอีกการ กินครบ
ม่วนคักพี่น้องเอาบุญสงกรานต์ ทางใดก็สิม่วนคือกันเบิดล่ะเนาะ
ครับ มากินนี่ม่วนคัก
เออ
ผักอันนี้ จั่งซี้ดิเอา
ติ้วบ่ใหญ่
โยมกินกับผักสลัด
เออบ่ใหญ่ต้องอะไรต้องเอาหลายๆติ้วอือเอาสี่โลด อืม แถมสี่โลด
ยาวผักใส่จานมันน่ะก็
ไปแล้วน้องไผได้ปลาบ่น้อ
ใส่ผักของไทย
มาแกง
มาแม่ยุ
อืมไปทางไหน
มาเดินลงหยุด
ยำมา
<laughs> ไป ไปเรื่อยๆจานมาให้ลุงหยุดนะ
เอามาพร้อมเลยต้องหยุด
มีเบาดอก
ของแท้เลยจ้ะขา เอาเขาไม่เล่าน้ำแน่
ไปกินเขาเนาะ กินเขากับข้าวปุ้นเด้
กินเขาปลาย่างก็ได้
อืมกับปลาย่างเนาะ ปลาย่าง
มาคุยไปใส่บ่มาคุยไปขึ้นหนัง หนังให้ของคนนี้ กับผู้รุ่น
ว่าเป็น ไปสายดิ
ไปใส่
น้องห่างดิ
น้องห่าง
ห่าง
แล้วบ่
งานหลายช่วงนี้ งานบุญสงกรานต์
สายเหมือนแรง
บอกว่าคำขนาดนี้
งานด่วนมาสั่นเนาะ
งานด่วน
งานด่วนเนี่ยย่ำมื้อแรกก็ต้องไปย่ำมื้อแรก ด่วน ทันทีทันใด
เดือนหน้าก็ต้องไป
ปลาย่างหอม สะระแหน่ม่วนใส่
มื้อนี้ก็ยังบุฟเฟ่ต์กินได้ผัก กินผักอย่างเนี้ย แต่ผักปลอดสารพิษเลย
มันจะผักหมูกรอบดีเนาะ
กินพันมันจะแล้ว
สะระแหน่คือหมิ่นผักเนาะ กินคือกันกินแห้ง
งามๆครับ
อืม แต่ว่า
เต็มกระถางเลย ในบ้าน
อยู่กรุงเทพมันก็บ่แห้ง
คันเฮา
เอาปลูกเอง เก็บเป็นน้ำหลายที่
ปลูกใส่ขี้ดินโอ้ยอันที่ยังเพิ่นเอิ้นแหมไหลมันไหลไปน้ำนั่นแหม
อืม
แท่งไปน้ำขี้ดินน้ำเหงากล้วยแหม
แซ่บครับพี่น้อง แกงปลาย่างนี่หอมๆบุฟเฟ่ต์ผักพร้อม มื้อนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า สวัสดีจ้า
จ้า